ยังกินชีวิตตัง
อิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเต
สมโหตโตจตุยิทังพระมจาริสุปทักขินัง วาจากัมมังปทักขินังปทักขิน มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาป ขินานิกตวานลพันตเทปทางขินเนภวตุสัพพมังคลังลาง ปเทวตาสัพพพุทธานอนัตตาโสทีปวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลางปเทวตาสัพพธรรมา อนัตตาโสทีปวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลางปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
ใส่รถเลยหน่อย
ไปไงอ่ะ
นี่อยู่ด้วย
พัด ท่านท่านท่านเอาไปเดี๋ยวกันนะ
อ้าว สาธุ สาธุครับท่าน สาธุครับท่าน สาธุครับท่านครับ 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 อย่างอย่าง สาธุครับท่านครับ ยังยังเดี๋ยวครับกี่คนนะตกลงได้กี่คนครับ
ประมาณสิบแปด
สิบแปดนะเดี๋ยวผมจะให้เขาหาสิบแปดคนนะครับท่านได้ครับมหกอย่างเดียวนะครับ ครับท่าน
โชคอย่าลืมนะพี่โชคนะ สามสามคนนี้ด้วย
กางถุงให้ท่านพี่ กางถุงใส่ถุงให้ท่าน เดี๋ยวท่านจะใส่ถุงใส่ ใส่ได้เลยค่ะ ท้ายแถวเลยค่ะ ใส่อันแรกเลยได้ไหมคะ ไม่ค่ะ เพราะว่าพระเขาเดินรอบเดียวเขาไม่เดินกลับมานะคะ
เดียวแล้ว โอ้จะมีเยอะนะนี่
แต่แล้วคืนมาลืมไปเลยนะ
โอ้ยังเหลือเยอะนะอาจารย์ไม่พอแล้วไม่พอ
ไม่เป็นไรหรอกหมดก็คือหมด
หมดหมดคือหมดเนาะ
ใช่
สาธุ
เดี๋ยวให้กันรักของแห้ง
ครับสาธุ
เหลือห้าสิบเอง
ห้าสิบ
จริงหรอก เราจะให้สุดเลยไม่เกินห้าสิบ
ใช่ห้าสิบเกินอยู่เกินห้าสิบอยู่
เนี่ยไม่ได้
ได้
เมื่อวาน
<laughs>
เดี๋ยวนี้เหมือนไปใช้นี่กันนะครับไม่ได้จะ โชค
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุ
อ่ะลูกๆยืนขึ้นไปที่หลังโบสถ์ไปถ่ายรูป